นักเรียนหมดทำความเคารพสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงนั่งตัวตรงโอเคหนึ่งสองสามเดี๋ยวครูก็จะทำด้วยปรบมือปรบมือ ยกแขนขึ้นตามเขาการผันการผันก็คือการออกเสียงพยัญชนะเหมือนเดิมการออกเสียงพยางค์การใช้พยัญชนะที่ตัวเดียวกันแล้วก็จะมีเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นกาถ้าใส่วรรณยุกต์ก็จะเป็นกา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 ใช่ไหมถ้าผันอักษรสูงผันยังไงวิธีเสืออ่ะดูตรงรูปดอกไม้คุณครูดูนี่มีดอกไม้ไว้ให้ก็คือมันจะมีเสียงของมัน
เสือ
เสือ
เสือเสือ
เสือ
เสือ
เสือแล้วก็
เสือ
เสืออ่าวิธีผันไม่ต้องจำให้ยากก็คือนี่ทำอย่างนี้เลยเหมือนที่ผ่านมานี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยแบบนี้อ่ะยกขึ้นมาคนดียกขึ้นซ้ายขึ้นมาข้างซ้ายข้างซ้ายเออเราจะต้องทำภาษาไทยให้มันเป็นเรื่องสนุกนะเอกโทจัตวาถ้าเป็นคำว่าเสือทำยังไงนับยังไง
เสือ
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 เสือคือมีไม้จัตวาไหม
ไม่
ไม่มีใช่ไหมเสียงจัตวาไม่มีวรรณยุกต์จัตวาจำไว้ให้ดีโอเคไหมเผื่อคุณครูถามไหวโอเคเสือเสือ
เสือ
เสือเสือเสียงเอกใช่ไหม
ได้
เป็นเสียงเอกมีรูปเอกไหม
มี
มีมีวรรณยุกต์เอกโอเคต่อไปเสื้อเสื้อเสียงโทมีรูปโทไหม
มี
มีแต่จัตวาไม่มีจำไว้ให้ดีโอเคเสียงสามัญมีไหมไม่มีอ่ะต่อไปอ่ะลองเขียนดูสิไหไหอ่ะลองนะอาชูนิ้วขึ้นมาก่อนอ่าไหไหให้
ไม่
อ่ะเขียนไหไหเป็นรูปเอกมีเอกไหมมีวรรณยุกต์เอกไหม
มี
ถ้าเสียงเอกโอเคงั้นก็เขียนคำว่าไหแล้วก็เติมไม้เอกลงไปเออ
เฮ้ย
สวยงามอ่ะโทมีรูปโทไหม
มี
เออก็เขียนเหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปโท
เป๊ เป๊ไม่บอกกู
ไอ
นี่บอกกูโอ้ย
เออการเขียนหอหีบที่แปลกมากตรีมีเสียงตรีไหมไม่มีก็ขีดขีดลงไปเออจัตวาจัตวาไม่มีรูปเขียนยังไงเอ่ยสระอายแล้วก็หอ
ยีบ
หอหีบเก่งมาก
โอ้ยจะไม่พอ
เออเก่งมาก โอเคขอคนต่อไปใครอยากออกมา มีใครอยากออกมาไหม อ่า
กูยังไม่ตัดเลย
จะมีตามชื่อคุณครูมีชื่อให้นะ อันนี้ของครูค่ะ ให้เขียนใบงานแล้วก็ระบายสีให้สวยงามธงธงสีอะไร
สีน้ำตาลเพราะว่ามันเป็นไม้
อ่าอยากจะเป็นสีอื่นก็ได้ไม่จำกัดเลย จะเป็นสีเหลือง สีเขียว สีชมพู สีอะไรก็ได้ มาแล้ว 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 มาแล้ว
สัตวะ
เก่งมาก ต่อไป คำว่าอะไร หัวหรือเปล่า หัว หออัว หัว หัวคือเสียงอะไร ไม่มีรูป ไม่มีรูปคือเสียงอะไร จัตวาเก่งมาก เสร็จหรือยัง มือสามครั้ง โอเคค่ะ อ่ะใครมีแล้วยกมือขึ้น Hey, if you happy and you know it, touch your feet. If you happy and you know it, touch your feet. If you happy and you know, when you really want to show. If you happy and you know it, touch your feet. If you happy and you know it, close your eye. If you happy and you know it, close your eye. If you happy and you know, when you really want to show. If you happy and you know it, close your eye. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know it, clap your hand. If you happy and you know, when you really want to show. If you happy and you know it, clap your hand. โอเคเก่ง
หัว
ขอขวดรอเพื่อน
ขอขา
รอเรือสี สอสาง
ขอ ขอเสือ ขอฐาน
ขอสาง
หอหีบ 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 ขอไข่เอาขอไข่เอาแล้ว
ตัวอะไรเหลืออะไร
ตัว ขอชิง
ชอชิงเออเราลืมชอชิงรู้แล้วเราลืมอะไรชอชิงแล้วก็อะไรอีก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
มีมีมี
อะไรว่าลืม ขอเสือ
ถออะไร
ขอฐาน
เออถอถุง
ขอถุง
โอเคสิบเอ็ดตัวไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัวโอเค
แสดงว่าเมื่อกี้เราลืมขอหีบ
ไม่เราเราลืมชอชิง
ครับ
ไม่มีใครพูดชอชิงหรือเปล่า
ผมพูดมาพูดขอ
วิธีการนับยังจำได้ไหมวิธีการนับ เอก
โค
โท
จัต
จัต
วา
วา เก คำต่อไปคำว่าอะไร
เดี๋ยวจะยกก่อนยกก่อนเลย
คำว่าหายกนิ้วขึ้นมาชี้หาคำว่าหา ทำยังไงนับให้เพื่อนฟัง
หา หาห้า
หาเอาใหม่หา หา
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 หาห้า
ห้าแสดงว่าคำว่าหาเป็นเสียงอะไร
เสียง วงก็ได้ จัตวา
เสียงจัตวาเก่งมากโอเค เก่งมากโอเคสำหรับวันนี้ก็
ใส่ถุงเท้าให้ด้วยใส่ถุงเท้า
นักเรียนก็มีความสุขในการเรียนนะคะคุณครูก็
ใส่ถุงเท้ามาไหม
ดีใจเนาะ หัวหน้าบอก
นักเรียนหมดลุกขึ้น
เออ
นักเรียนหมดความพร้อมเร็ว
เอ๊ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมาก